สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมานติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko 9826 คลิปนี้เป็นคลิปที่ 537 ช่อง Sujiko 9826 วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาหมึกเพี้ยน ของเครื่อง Canon 2010 เครื่องนี้ผมใช้มาประมาณ 4-5 ปีได้แล้วมั้ง นะ แล้วผมก็เปลี่ยนหัวถึง 2 ครั้งนะ หัวที่ใช้อยู่เป็นครั้งที่ 3 เลยนะ ครั้งที่ 1 ก็เป็นอาการเดียวกันนี้เลย ครั้งที่ 2 ก็เป็นอาการนี้เหมือนกันเลย เสร็จแล้วผมก็เอาไปล้างน้ำร้อนแช่น้ำร้อนไปทำอะไรสารพัดตามที่เขา แนะนำมาไม่หาย ผมก็เลยซื้อเปลี่ยนมา ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 นะ แล้วครั้งนี้ผมไม่ล้างไม่อะไรแล้ว ผมใช้วิธีดึงหมึก เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เพราะว่า ผมทำเสร็จแล้วผมก็จะไม่ทำให้ดูใหม่นะ ผมก็จะสาธิตว่าทำอย่างไร มาดูหลักฐานที่ผมบันทึกไว้นะ คือเครื่องพิมพ์เครื่องนี้มันจะมีปัญหาคือว่าถ้าไม่พิมพ์ 2-3 วันแล้วหมึกมันจะขาดตอน ผมก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร เสร็จแล้วผมก็เลยต้องพิมพ์ทุกวัน พิมพ์เนี่ยวันละ3สีอย่างเงี้ย จะได้เห็นว่ายังปกตินะ เครื่องได้ขยับอะไรบ้างแล้วก็มันก็จะได้ไม่ขาดตอนน้ำหมึกนะ วันที่ 8 ผมพิมพ์มาตอนเช้าปกติ เสร็จแล้วก็ตอนช่วงเย็นๆเป็นอย่างนี้เลยนะ พิมพ์ครั้งที่ 1 ก็เป็นแบบนี้ พิมพ์ครั้งที่ 2 ก็เป็นแบบนี้ ครั้งที่ 3 ก็เป็นแบบนี้ สีเหลืองเป็นสีส้ม พิมพ์ไปเรื่อยๆ หมึกมันจะจางไปเรื่อยๆ ถ้าอยากจะให้มันจางเลย ให้พิมพ์เฉพาะสีเหลืองเยอะๆ แล้วมันก็จะไม่เป็นสีส้มและกลับมาเป็นสีเหลือง อันนั้นวิธีแก้นะ หรือให้ทำการไล่หมึกคลีนหัวมันนะ ที่จากเครื่องแล้วก็ล้างหัวมันนะ พอล้างหัวปุ๊บนี่ไง วันที่ 8 นะ ผมก็ทิ้งไว้คืนนึงอ่ะ ข้ามคืนปุ๊บมันก็เข้มขึ้นเห็นไหม เสร็จแล้ววันที่ 9 ผมก็ล้างหัวจากเครื่องโปรแกรมมันไง แล้วสีก็กลับมาปกติ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำอะไรก็ต้องล้างหัวทุกครั้งก่อนที่จะพิมพ์สีมันก็จะกลับมาปกติ วิธีที่ 1 นะ หรือวิธีที่ 2 คือเปลี่ยนหัว นะ แต่วันนี้จะแนะนำวิธีที่ไม่ต้องเปลี่ยนหัว ไม่ต้องล้างหัว ใช้วิธีดึงหมึก เพราะคิดว่าหมึกมันน่าจะตัน สีเหลืองอะ่ะ พอเราดึงหมึกแล้วหมึกมันก็หลุดออกมา อะไรที่มันตันมันก็หลุดออกมา ก็ทำให้ใช้ได้ มาดูนะวันที่ 10 ผมก็พิมพ์อีกทีนึง มันก็ส้มเหมือนกัน นี่ตีลังกาอยู่นะ มันก็สีส้มวันที่ 10 นะ สีส้ม ผมก็เลยไปหาตัวดูดหมึก ในไทยนี่มันจะแพงหน่อยผมไม่เอาผมไปสั่งจากจีน แต่เป็นรุ่นที่มีแท่น นะมันถูกมาก แล้วมันมีแท่นมันจะดูด จากเครื่องไม่ได้มันจะต้องเอาหัวมาดูดข้างนอกเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะ พอทำเสร็จปุ๊บ ให้ ทำการไล่หมึกเพราะว่ามันหัวมันแห้งแล้วไงให้ทำการไล่หมึกจากเครื่องนะเดี๋ยวผมจะให้ดูที่เครื่องด้วยนะ พอไล่หมึกเสร็จปุ๊บผมก็พิมพ์ออกมาจบเลยนะหายละ สีเหลืองแจ๋วเลยสีแดงสีน้ำเงินใช้ได้หมด วันที่16 15ผมพิมพ์16พิมพ์ หายละ17อีกวันหนึ่งผมก็พิมพ์หายละ18ผมพิมพ์4วัน ยืนยันว่า ได้ผลละเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าทำอย่างไรบ้างนะแต่ผมไม่ได้ทำให้ดูจะสาธิตให้ดูนะ อันนี้พิมพ์เป็น pattern นะ เป็น pattern ที่เขาให้พิมพ์เราลองพิมพ์มาปุ๊บสีน้ำเงินสี แดงปกติสีเหลืองนี่ไง สองขีดนี้คือสีเหลืองมันผิดปกติ เห็นไหมฮะ แต่หัวดำผมมันมีรูตันอยู่ หลายรูแล้วล่ะช่างมันไม่เป็นไรยังใช้ได้นะ ครับเดี๋ยวไปดูกัน
มาดูวิธีดูดหมึกนะ วิธีดูดหมึกถ้าใครซื้อหัวดูด ที่มันมีสายอ่อนนะก็สามารถทำที่ดูดจากตัวหัวนี้ได้เลยนะก็คือยกหัวนี้ขึ้นนะ พอยกหัวนี้ขึ้นมา ก็เอา ตลับสีเสียบ เข้ากับ ตรงนี้นะคือเรากดปุ่มข้างหลังตรงนี้ไว้นะ แล้วก็เอาหัวดันเสียบเข้าไปแล้วมันจะอ้าอยู่อย่างนี้ใช่ไหมทีนี้เราก็สามารถที่จะดูดหมึก จากตรงนี้ได้เลยพอเวลาดูดหมึกนี่ให้ปิดฝานี้ลงนะพูดถึงหมึกสีนะให้ดูดฝานี้ให้ปิดฝานี้ลงพอหมึกวิ่งมาเต็มปุ๊บแล้วก็มันออกมาที่ ไซลิง แล้วพอเห็นว่ามันเต็มแล้วเราก็ยกตัวนี้ขึ้นนะ ยกตัวนี้ขึ้นเพื่อที่จะปิดวาล์วหมึกไงไม่ให้มันไหลย้อนแล้วก็ใส่ หัวกลับไปให้เรียบร้อยก็ใช้ได้แต่อีกวิธีหนึ่งไม่ต้องสนใจตรงนี้นะให้ถอดหัวออกไปเลยเดี๋ยวจะทำให้ดูตรงนั้นนะ ให้ถอดหัวนี้ออกไป คือเราซื้อตัวนี้มา ซึ่งตัวนี้จะดูดที่เครื่องไม่ได้เพราะมันเกะกะนะถึงจะถอดยางตัวนี้ออกมาเป็นแบบนี้นะก็แล้วแต่แต่ว่ามันให้ตัวไม่ได้ แต่ถ้าใครซื้ออีกรุ่นหนึ่งมันมีสายอ่อนแบบนี้ นะมีสายอ่อนแบบนี้แล้วก็จะต่อเข้าอย่างนี้ แล้วมันสามารถที่จะให้ตัวได้ไงสามารถที่จะไปทำที่เครื่องได้ นะเพราะฉะนั้นเรามาทำวิธีนี้ก็คือให้เอา ตัวนี้ใส่เข้ามานะ เนี่ยให้ใส่เข้ามาแบบนี้ ให้ประกบยางให้มันตรงหัวหมึกนะ แล้วก็กดตรงนี้ให้แน่นนะ กดตัวนี้กับตัวนี้ให้แน่นนะ แล้วก็ดึงใส่ลิงนะ ให้หมึกมันไหลออกมา ก็ถ้ามีหมึกไหลออกมาให้มันหมดเลยก็ได้ ให้เยอะที่สุดอะนะ พอดูดมาเยอะสุดปุ๊บก็เสร็จแล้ว อันนี้ไปล้าง แล้วก็เอากลับไปตั้งที่ กลับไปติดตั้งที่เครื่องเลยนะ ที่เครื่องพิมพ์เลย
หลังจากที่ดูดหมึกเรียบร้อยแล้วก็ให้กลับมาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด2ปุ่มนี้ แล้วก็ปิดฝาลง แล้วให้ทำการไล่หมึกโดย
เปิดเครื่องแล้วกดปุ่มเครื่องมือตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วกดบวก นี่บวกนี่นะ จนจอขึ้นมาเลข10 พอเลข10ปุ๊บเรากดปุ่ม Color Start ตัวนี้ได้เลยนะ ถ้าใครกดปุ่ม Color Start แล้วไม่ทำงานนะ ให้กดปุ่มตัว Black ก็ได้ ให้กดปุ่ม Black นี้ก็ได้ มันก็ทำงานเหมือนกันนะ ถ้าเป็นไปได้ก็กดปุ่ม Color ก่อน และจนกว่ามันทำเสร็จ พอมันทำเสร็จนี่หมึกมันจะลดลงมาประมาณ เนี่ยผมเติมเต็มขนาดนี้อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะ ผมเลยไม่ทำให้ดูนะ เนี่ยก็คือลงมาประมาณเซนหนึ่งอะเนี่ยเราต้องมีหมึกเกินครึ่งหลอดอะมันถึงจะพอ เพราะมันจะลดลงมาประมาณเซนกว่าๆหรือเซนหนึ่ง ทั้งสีดำแล้วก็สีหน้ามันจะลดลงมา ประมาณเกือบเซนบางเนี่ยอันนี้ไม่ถึงเซน อันนี้เซนหนึ่ง อันนี้ก็เกือบเซนนะ แล้วแต่นะครับ จากนั้นเราก็ print test ได้เลยนะ วิธีกด print test ก็คือกดปุ่มเครื่องมือตรงนี้หนึ่งครั้ง เนี่ยกดปุ่มเครื่องมือหนึ่งครั้ง แล้วก็กด start แล้วมันก็จะปริ้นใส่กระดาษนะ แล้วมันจะปริ้นออกมา แล้วเราก็ดูว่ามีหมึกออกมายัง ถ้าออกมาแล้วก็ใช้ได้จบเลยนะ
อันนี้คือเราปริ้นหัวหมึกมาแล้วนะ พบว่าปกติทุกสีนะ เขาทำการไล่หมึกให้เราประมาณ10กว่านาทีนะ เนี่ย แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ ROC ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko
จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา 18 วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบเตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า TDS ของน้ำได้ 4 ppm
ผลการตรวจเช็คน้ำ RO จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีตะกัน ค่า TDS อยู่ที่ 1 ppm จึงเป็นเครื่องกรอง RO คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko 4 ขั้นตอนเซลล์ 10,500 บาทจาก 15,000 บาท 5 เครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น 25 เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง PP 10 นิ้วทั้งหมด 4 อัน แถมที่เปิดกระบอก 10 นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน 3.2 แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี 304 ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง 5 เครื่องสุดท้าย ในราคา 7,900 บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา 2 ปีหรือมากกว่าเพียง 750 บาท สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้
สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ